สวัสดีครับ ผมมาเที่ยวเมืองจีนเมืองซีอานนะครับแล้วเขาก็พามา กินอาหารมื้อนี้นะครับเป็นมื้อส่งท้ายดูครับ โอ้โห ตรงนี้อะไรตรงนี้เดี๋ยวดูซินี่คืออะไร โอ้ผักแล้วนี่ก็หมึกนะครับหมึก หมึกแล้วก็กุ้งแล้วดูปูเป็นๆเลยนะครับ ปูพวกนี้น่าสงสารมากเลยนะครับดู มันหิวนะครับมันก็ ไม่ไม่ได้ มีอะไรกินนะครับดูแล้วเดี๋ยวก็โดนคนกินนะครับโอ้โหมนุษย์นี่สุดยอดจริงๆ มาดูนะครับตรงนั้นโอ้โหหอย นี่หอยครับหอยหอยหอย หอยแมงภู่หอยแมงภู่อันนี้หอยอะไร
อันนี้หอยอันนี้อร่อย
อันนี้หอยอะไรฮะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ว่ามันอร่อย
อร่อยนะ <laughs> โอ้โหผมไม่ได้กินเลย เนี่ยอย่างเงี้ยอร่อยส่วนนี้ไม่ได้เออ กินหน่อยเดียวก็อิ่ม <laughs> ดูอันนี้ครับไม่รู้ลูกชิ้นอะไรดูนี่ดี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 ลูกชิ้น ลูกนี้ใหญ่นะครับกินถึงอิ่มเลยนะครับดู อ่ากวางมายืนมองอยู่เห็นไหมครับ อันนี้เอ่อเขาเรียกเต้าหู้นะครับ ผัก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 นี่ไส้กรอกไส้กรอก นี่เห็ดเห็ดเห็ดใหญ่มากนะครับที่ประเทศจีน อันนี้อะไรก็ไม่รู้คล้ายๆปลาท่องโก ผักสดๆเลยนะครับดูโอ้โห แล้วนี่นี่เห็ด เห็ดเห็ดเห็ดเข็มทองนะครับโอ้โหอร่อยมาก นี่ นี่แม่ครัวนะครับแม่ครัวนี่แม่ครัว กำลังทำอันนี้ อันนี้อะไรก็ไม่รู้นี่สาหร่ายนะครับ อันนี้เหมือนกับเปลือก เปลือกเต้าหู้อะไรประมาณนี้ ดูนะครับแหม นี่ของสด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 ร้านนี้สดสด อยู่ที่ซีอานนะครับดูครับ อะไรไม่รู้แปลกๆกินไม่เป็น นี่อันนี้ก็เห็ดหูหนูอันนี้อะไรก็ยังไม่รู้ นี่คณะทัวร์ผมนะครับนี่ นี่คณะทัวร์เรานี่เมื่อกี้นี่เจอยูทูบเบอร์นี่คนเสื้อแดงนี่ยูทูบเบอร์นี่ ใช่เห็นไลฟ์สดอยู่อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ มาเที่ยวกันใหม่ไหม มาเนาะจองทัวร์ไปยัง นี่คนนี้โอ้ยคนนี้ชื่ออะไร
คนสวยค่ะชื่อคนสวย
ชื่อคนสวยใช่ไหม
คนสวย
อะไรนะ ดูกันย่างให้กินกัน ดูกินเลย โอ้สุดยอดเลย อ่ามาโต๊ะนี้โต๊ะนี้หมาล่าอร่อยไหม อร่อยไหม มากันอีกไหม นี่โต๊ะนี้โต๊ะนี้โต๊ะนี้ นี่นี่นี่ถ่ายได้ใช่ไหม นี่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 ดู อันนี้แม่ลูกใช่ไหม นี่แม่ลูกนะ สวยทั้งแม่ทั้งลูกเลยเนี่ย โอ้กำลังกินกันอร่อยอร่อยเลยนะครับทัวร์ของเรา นี่มาทัวร์นี้มาโต๊ะนี้มั่งแล้ว นี่เป็นระดับอาจารย์นั่นก็เลยครับดูครับ สุดยอดเลยสนุกไหมครับ สนุกไหมครับมาวางขึ้นไปเขาโอ้โหเห็นแต่เห็นแต่เห็นแต่อะไรเห็นแต่หมอก ไม่เห็นอะไรเลย นี่ก็ระดับอาจารย์ทั้งนั้นนะครับ เอาไว้มาใหม่ไหมครับ นี่เอ๊ะอาจารย์คนนี้ไปไหนที่ให้ถ่ายรูป นี่เราต้องถ่าย ฮะ นี่เดี๋ยวต้องเข้าหน้ากล้องเยอะๆหน่อยนะ วันนี้เออนี่เขาอยากให้เข้าหน้ากล้อง
นี่ฉันจะกินให้ดูนะ โอ้ยอร่อยมากเลย นี่นี่เวลากินกินอย่างนี้นะ ดูนะดูนะ หยิบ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 อ่าคีบคีบแล้วก็จิ้ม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 แล้วก็กินก็เอากินมา โอ้โหอร่อยเดี๋ยวบอกก่อนโอ้โหสุดยอดสุดยอดจริงๆเลยโอ้โห
นี่ครับเขาทำหมูโอ้โหทำเป็น ดูเขาทำออกมาขนาดนี้เลยนะครับ ดูหมูเยอะมากเลยน่ารับประทาน แล้วนี่นะครับน้ำจิ้มเขานะครับดูน้ำจิ้มเขา ร้านนี้ โอ้ร้านนี้สุดยอดเลยนะครับดู ผมจะให้ท่านดูนะครับว่าอาหารร้านนี้ขนาดไหน เดี๋ยวเราถ้วยชามอยู่ในนี้สะอาดสะอ้านนะครับ ดูอาหารเขาให้รอบเลยนี่ดูสักก่อนว่ามีอะไร
นี่ดูนะครับนี่อันนี้ก็เป็นอของที่สดๆร้อนๆเลยนะครับนี่ห่อหมกห่อหมกอ่านี่ อ่าซาลาเปานะครับไอ้นี่ถ้วยๆอะไรกันก่อนไม่รู้กูอันนี้ขนมไข่นะครับนี่ ถั่วครับถั่วแล้วดูแผงยาวมีหมูอยู่ห้าชิ้นอะไรจะพอคนกินไหมเนี่ยโอ้ยเหลือเชื่อจริงๆร้านออกใหญ่อย่างนี้นะครับและนี่ก็มาม่ามาม่ามาม่าต้มยำกุ้งอันนี้ไวๆนะครับไวๆตรงนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวบ้านบึงชลบุรีนะครับ ตรงนั้นปะการังไม่เกี่ยวนะครับและนี่ก็เป็น ไส้กรอก อันนี้เฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายนะครับดูปืออมันครับไอ้ตรงนี้สิแปลกนะครับท่านเป็นจุดสนใจมากเลยสีสันคล้ายๆตอนเช้าเราจะเห็นทุกเช้าเลยนะครับทุกคนก็จะมี เรียกว่าดูแล้วหิวเลยนะครับแล้วตรงนู้นไอ้ตรงนี้อะไรไม่รู้ตรงนู้นนะครับดำๆเห็นไหมครับคล้ายๆคนท้องเสียเลยนะครับแล้วตรงนั้นก็เป็นหมู เป็นหมูอันนี้ก็เป็นอะไรก็ไม่รู้เลือดหรือเปล่าเห็ดเข็มทองกระเทียมกระเทียมแล้วก็มา หัวหอมนะครับหัวหอมตรงนี้ก็เป็น หมึกนะครับหมึกหมึกอันนี้ค้างคาวมองแล้วน้ำไหลไหลเยิ้มเลยนะครับอันนี้เส้นๆเป็นพืชผักนะครับไม่ใช่กุ้งหอยปูปลาอันนี้สายบัวแตงโกตัวค้าง อันนี้ก็แปลกๆนะครับจานนี้ก็เป็นผักนะครับผักสีเขียวที่นี่ผักสวยนะครับเพราะใช้อะไรทำรุราดรู้ไหมครับ ปุ๋ยก็ดีนะครับปุ๋ยธรรมชาติจริงๆเลยนะครับเคยเห็นนะครับ แล้วก็อันนี้ผักบุ้งไฟเขียวนะครับ เขามีเรามีไฟแดงเขาไฟเขียวแล้วนี่ก็ อะไรหลายๆอย่างครับอันนี้แอปเปิลนะครับแอปเปิล
ฉันจะเขี่ยให้ดูนะเดี๋ยวค่อยดูนะฉันจะเขี่ยดูดูดู ดูดูเดี๋ยวฉันจะเขี่ยให้สวยเลยเพราะพ่อหนุ่มมาพ่อหนุ่มมาฉันฉันชอบโชว์เห็นไหมเห็นไหมสวยไหมโอ้ฉันฝีมือ
แล้วนี่ก็เป็น ญี่ปุ่นนะครับอาหารญี่ปุ่นเป็นพวก ซูชิมั่งละเป็น สาหร่ายและอะไรต่างๆเหล่านี้ ก็ญี่ปุ่นก็มีอาหารมีทุกอย่างนะครับ นี่ก็เป็นหนมเป็นหนมของหวานแล้วนะครับของหวานแล้วก็มาตรงนี้ก็เป็นพิซซ่านะครับพิซซ่านี่ก็พิซซ่านะครับเขาไม่มีพิซซ่านะครับเขามีแต่พิซซ่านะครับ นี่ก็หนมหวานอร่อยไอ้สีม่วงๆนั่นนะครับเวเฟอร์โอ้โห กินอร่อยมากเลยนะครับผมนะครับผม ผมเอาไปตั้งเยอะนะครับเพราะว่าของของฟรีนะครับของฟรีเรากินเท่าไหร่ก็กินไป นิสัยผมทำไมชอบไม่รู้ครับของฟรีก็เป็นอย่างนี้นะครับแต่เนี่ยของหวานน่ากินมากเลยรับประทานไม่หวัดไม่ไหวเลยนะครับร้านนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับอยู่ที่ซีอานนะครับว่างๆมารับประทานและนี่ก็เป็นน้ำไหลหลากหลายเลยนะครับโอ้โหอันนี้สีสันสวยไหมครับน้ำพันครับโอ้โหนะครับเจ๊กินอะไรกัน
ก็กินของฟรีสิคะ ของฟรีใครๆก็อยากฉันน่ะกินจนพุงกางเลยค่ะแหมแล้วพ่อหนุ่มกินอะไรล่ะคะ
ผมก็กินเหมือนเจ๊นะครับ ดีนะครับนี่สีเหลืองๆก็น้ำสับปะรดอันนี้ก็สับปะรดนะครับเรียกว่ากินแล้วเป็นสับปะรดเพราะเราดื่มด้วยน้ำสับปะรดอันนี้ก็ไวน์นะครับไวน์ อันนี้ก็แกงต้มยำกุ้งนะครับนี่โรตีโรตีข้าวผัด ข้าวผัดนี่กะเพรานะครับกะเพรานี่มีครับมีอันนั้นก็แกงส้มนะครับแล้วดูสิครับโอ้โห ดีมากเลยครับดูดูดูครับตอนนี้ส้มโอนะครับส้มโอไอ้นี่ก็ หนมหวานนะครับ
พ่อหนุ่มกินอะไรหรือยังคะ
อ๋อกินแล้วครับกินแล้วครับ
กินไปเลยนะครับ ร้านนี้เถ้าแก่เขาบอกว่าเจ๊ง กินเจ๊งไม่ว่าต้องการชื่อเสียงค่ะ กินเลยนะคะ
ครับครับขอบคุณมากเลยนะครับ โอเคนะครับขอบคุณเจมากเลยฉันว่าผมพอแล้วนะครับผมจะไปแล้วครับเพราะว่าผมแดกไปเยอะนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ